อ่านมัสการครับปู่บุญครับผม
อ่าเจริญพรครับเจริญพรเจริญพร
ฝันเกี่ยวปู่บุญเนี่ยเดี๋ยวนี้ สร้างเป็นบ่ จังว่าว่าห้วยบนปู่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ว่าตัวเลขอะฝันเกี่ยวฝันเห็นพระแต่ว่าบัดเลี้ยวเบิ่งเอ้าแม่นปู่บุญตัวนี่ว่าซั่นดอกผมว่านะ แต่ว่าปู่บุญปล่อยเลขไว้ตัวใดก็ฮึ
พ่อเลขไว้เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสามตั้งแต่ที่ผมมาสัมภาษณ์เกี่ยวกันแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นกับแม่น
ปู่ฝันวางไหนก็ฮึเว้าสู่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมารุ่นฟังแหน่
แต่ทุกก่อนนั่น ไปฝันเห็น ฝันเห็นนั่นคนมาวัดมาว่าเฮานี่หลายหลายแต่งขันดอกไม้แต่ง พาน เขามา มาบูชามาไหว้พระประธานใหญ่เฮาในศาลานี่
อืม
ฝันเห็นแนมเข้ามาแจ้งแสงออกหุ่งครับบางอยู่
มันเพิ่นเปิดไฟบ่ในฝัน คือแกล้งพุทธะ
มันเป็นแสง ของไอ้ลึกลับนะครับเป็นแสงไอ้เป็นของอัศจรรย์นั่นแหละที่เราแนมเบิ่ง
โอ้เป็นเป็นแสงแสงเอ่อเขาเอิ้นว่า อิหยังก็ล่ะ พระเจ้าเอิ้นว่าเป็นเป็นแสงที่
เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
อืม
พ่อแนมเข้ามามัน มามาไม่เห็นเป็นเลขอยู่ เป็นเลขอยู่ก่อนก็ลงไปให้ละเลขเจ็ดหนึ่งสาม
โอ้ที่ที่แรกน่ะเจ็ดหนึ่งสามเนาะแม่นบ่
ครับแม่น
โอ้
ก็เลยว่ามันเลขเจ็ดหนึ่งสามมาสิ
แต่ตั้งแต่ตองวดเนาะปู่เนาะ
แต่งอต้องงวดครับแม่นแม่นแม่น้
โอ แต่ว่าหลังหลังจากหันมาเนี่ยว่าผลผมก็ได้มาฝันเกี่ยวกับปู่บุญฝันเห็นพระรูปหนึ่งว่าซั่นกำลังย่างไปผมฝันย่างน้ำบัดนี้ ผมฝันย่างน้ำ ย่างน้ำไปคักมัน พระรูปนั้นในฝันเนี่ยมันแยกมาเดี๋ยวมาฝันเห็นปู่บุญอ้าวเลขที่อยู่น้ำปู่บุญซะบ่ซั่นดอกอาจารย์ว่าคลิปนี้ก็เลยได้มาถ่ายทำซ้ำให้ เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี เบิ่ง ครับผม แล้ววันนี้หลังจากหันมาฮอดนี่นี่ มีฝันนี่หยังเพิ่มเติมมี เป็นแต่เป็นตัวเลขตัวเบอร์บ่ครับปู่ครับ
ฝันอยู่ครับ ฝันมัน ฝันขึ้นไปเห็นบ้านเก่า
บ้านเก่า
ฝันขึ้นไปเห็นบ้านเก่าในลักษณะนี้มันจะเป็นเลขตัวเก่ากลับมาออก
โอ้ยอย่าว่ากัน เนี่ย ที่เที่ยววางแต่ตัวเก่าอยู่นี่
พอมันออกเลยเบิดปีเลขตัวเก่าปีนี้
โอ้ยย่านได้เอาลอตเตอรี่ไปคืนเด้ซื้อไว้อยู่สี่สิบใบอยู่หั่น เดี๋ยวมาเที่ยวออกแค่ตัวเก่าอยู่นี่
<laughs>
เขาจะให้คืนบ่ล่ะปู่
จากแล้ว เส้นไปบอกกันเส้นก็ยังขึ้นอยู่
บ่บ่บ่เซ็นนี่ซื้อสด
<laughs> บ้านเลขตัวเก่าสิมาอีกนะ
ตัวเก่างวดใดบัดนี้เอาพิจารณาดู
ผมปูว่า เลขตัวเก่านี่ของปีนี่มันมันแลนหลายแต่เลขศูนย์เนี่ย
บ่
แม่นบ่
โอ้ยอย่าว่าตัวเก่าตั้งแต่งวด
ศูนย์แลน
ต้นปีมาเถอะมันบ่หน่อยตัวนี่หั่นแหม
ตั้งแต่ต้นปีพุ่นแล้ว ตั้งแต่ต้นปีมีแต่ศูนย์ใส่หลายมาจนฮอด
ปู่ บ่
มันสิบ่มีศูนย์อีกบ่จังว่า
ปู่คิดว่า เอาเอาปู่คิดว่าซะ
ปู่คือว่ามันสิมีศูนย์นั่นแหละอ้วนนี่มัน
คิดว่าสิมีศูนย์
มันสิ ศูนย์ขึ้นมาซับน้ำบ่จังว่าปู่ว่า
อืม อันอันอันฝันนี่ ฝันล่าสุดนี่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่ปู่
ฝันล่าสุดนี่มัน คือมัน กัดเป็นเลขว่าเป็นเลขมันมัน มันส่งมันเลขมันคันมันสั่นคันมันเลขบ่ขึ้นแต้มคันมัน เลขอยู่ตรงเทิง คือเลขอยู่ข้างบน
คันว่าขึ้นแต้มก็แปลว่าเลขอยู่ตรงเทิง
ครับ
อันนี้ผมคือปึกแห้งแต่เหรอบัดนี้
<laughs> เลขก็มีบนมีล่างกันบ่ล่ะเพราะว่าพื้นเลขไว้ใต้ดินกันรัฐบาลคือกันบนล่างคือกันนะ
บ่ อืม
มันจะมีกันล่างไม่ต้องตัวล่างเนาะ
บ่คันว่า
กันบนกับมันวันที่หนึ่ง
คันว่าบ่เปลี่ยนบนก็เปลี่ยนล่างว่าซั่นก็สิบ่บ่ปึกปานใด
แม่นบ่
แต่ว่าคันบ่ขึ้นแต้มหนึง
ก็ลงแต้ม
อ่ากันบ่ขึ้น
ก็ก็
หนึ่ง
แต้มหนึ่งก็ลงแต้มหนึ่งเนาะน่ะ
โอ้เออบัดนี้เริ่มฉลาดแล้วจักหน่อยแล้วบัดนี้
แต่ว่าปู่ว่ากันมันกันขึ้นแต้มมากก็สิ
บ่ปู่
ฮะ
สิเอาเลขตัวใดมาขึ้นแต้มลงแต้มนี่เลขยังบ่ได้อยู่ที่เอาตัวใดมาขึ้นแต้มลงแต้มนี่
เอาก็ ก็ขึ้นแต้มลงแต้มก็ ปู่ว่ามัน มองหามันลงท้ายสามเนาะ
ครับ
ลงท้ายสามก็ลง กันลงมันก็เป็นสอง
โอ้หมายถึงเลขตัวเก่างวดวังหนึ่งหัน
ครับ
สิมาขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ
ศูนย์นี่เบิดหม่องลงเลยดิเนาะ
ศูนย์มันมีหมองลงเหรอศูนย์ศูนย์
นั่นคันศูนย์บ่มีหม่องลงก็ลงแต่ท้ายเท่านั้นแหล้วเนาะปู่
คือตัวยืนมาเลยนะ
โอ้ศูนย์นี่ยืนไว้เลย
ศูนย์มันตัวเก่าเด้
ครับ
ตัวเก่าของตั้งแต่ต้นปีมาจังว่าฝันเห็นแต่บ้านเก่าว่าศูนย์จะกลับมาอีกบ่ว่าซั่นเนาะ
อื ม
ปู่ก็ว่าอยู่
แต่ว่า มั่นใจว่าน่าสิ ขึ้นลงนี่ก็ขึ้นลงแต่หลักหน่วยมันต่อไป
แม่นแม่นแม่นเป็นลงก็ได้ลงเลย
หมายถึงเลขศูนย์นี่คงที่
เลขศูนย์นี่คงที่อยู่
โอ้หนึ่งกับมาดูอยู่เด้อปูเด้อ
ฮัลโหล
หนึ่งกับมาดูอยู่ดิ
นั่นจังว่ามันจะมาตัดจากหนึ่งว่าเป็นศูนย์นี่บ่หรือจังได
อืม
เราสั่งก็หมุนอยู่นำกันเนี่ยผมว่ากัน
ปูคิดว่ามันสิขึ้นสิลงมาเนี่ยเอาลองลองตามดุลพินิจปูนี่คิดว่าน่าจะขึ้นหรือจะลงครับ
น่าสิลง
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 อืม ปูเว้าฝันสู่ฟังไปบางหนึ่ง
เลขมันอยู่หลักห้า มันอยู่หลักห้ามันก็ไหลลงมา เพราะว่าเลขมันเลขรัฐบาล ชุดนี้ของปีนี่มัน มันหนีศูนย์บ่ได้หนีบ่ได้โดน
นี่ศูนย์เพิ่นโมโหเด้
มันโมโหกันเลย
ครับเพิ่นโมโหอยู่เรื่อย
มันมันบ่ได้ออมซ่องมาจักเทื่อมันโมโหมันศูนย์แต่กันอยู่บ่เซา
ครับศูนย์กรรมการมันเลยมานะ
มันกลายเป็นศูนย์อีก
ครับผม
กลายเป็นศูนย์มามันอยู่ตัวนี้ในความฝันตัวนี้ฝันตัวใหม่นี่
ครับ
มันก็สิเป็น ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์กับสองบ่มาน้ำกันปู
ศูนย์กับสองบ่มา
ไม่จับคู่ออกครับ
แม่นบ่
ศูนย์กับสองไม่จับคู่ออก
เอาศูนย์มาสองมากันก็กลายเป็นศูนย์ศูนย์เท่านั้นแหล้ว
ศูนย์ศูนย์เลยบ่
หรือศูนย์หนึ่งบ่
ฮะเออศูนย์หนึ่งคืออยู่ที่ปู อ่าบ่อันนี้
มันสิเป็นคัน คันมันเป็นลักษณะนี้ บูว่าเลขคันออกออกสองศูนย์หนึ่ง
ครับ
สองศูนย์หนึ่งครับ
แม่น
สองศูนย์หนึ่ง
ให้ เอฟ ซี นี่ พิจารณาเอา เด็กหนึ่งกับเด็กเด็กหนึ่งนี่มันอาจจะเป็นเด็กเจ็ดก็ได้
โอ
สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์เจ็ด
้
เออสองศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สองหรือหนึ่งศูนย์สองกะ
อืม
ผ่านกลับเอา
เจ็ดศูนย์สอง หรือว่าสองศูนย์หนึ่งคือจะเป็นสองศูนย์เจ็ดจังสี่ก็ได้
ครับ
แต่ว่ามีมีตัวคาดเคลื่อนก็คือเกียรนี่อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้จังสี่เนาะปูเนาะเป็นไปได้สองหาง
ครับครับ เป็นไปได้สองหาง
เลขเก้าปูนี่ปล่อยไว้คือเจ็ดหนึ่งสาม
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งแปด
เนาะ ได้มาเพิ่มอีกมาสองบาทนี้มาเมื่อนี่
ครับ
สองศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์เจ็ด เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเหรอ
วันที่แปด
มื้อนี้มัน
แปดแล้วบ่
ห่วยแปดได้สิบแล้วมื้อนี้เก้าบ่
วันที่แปด แปด แปด
แปดบ่โอ้เหลืออีกหลายมื้ออยู่
วันอังคารที่แปด
เศร้า ระงับการมาหาปูซะก่อนเด้อฝันก็สิเศร้าฝันเกี่ยวกับปูซะก่อนเพราะว่ามันสิเตรียมหน้ากระดาษเลยเด้
มันมันมันสิหลายโพดบ่
มันสิหลายโพด
ห่วยบ่แน่เด้กันมาอีกก่อนก่อนก่อนมันแฮงแม่นเด้
แม่นบ่
บัดสิออกมันเศร้าแลนเลยนี่อยู่ก็มองอยู่เด้
โอ้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องติดตามจนฮอดมือมัน
มันแปรบอก
ต้องติดตามมันก่อน
ออก แต่ว่านี่ปูยังบ่เน้นว่าตัวใดเป็นตัวใดดิอ่าโค้งสุดท้ายที่มีการมาสัมภาษณ์ปูเน้นให้อยู่เด้
บ่ทันเนี่ย สิมี สิมีเน้นให้อีกอยู่
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีเน้นให้อีกอยู่
เอาคือว่าที่เด็ดอ่าเลขวิ่งปูนี่บ่เป็นสองร่องไผ่แท้ปูคือว่าคักแน่เนี่ย
ปู่ว่าซั่นแหละ
อันนี้นี่ต้องถึงแล้วมันจำไม่ได้
งวดนี้ ปู่มั่นใจเลขวิ่งเลขหนึ่ง
มั่นใจว่าหนึ่งบ่ปู
มั่นใจหนึ่ง
คิดว่าหนึ่งมา
หนึ่งมาก
คันคิดว่าหนึ่งสีมาตัดเกียรออกเลย อันนี้ความอ่าความคิดความคิดเห็นผมส่วนตัวดอกแต่ว่า เพราะว่าปูว่าเจ็ดกับหนึ่งมันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนี่ปู
เอฟเอฟซีแล้วแต่เพิ่นเนาะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะพิจารณาเอา
ครับผม วิ่งหนึ่งเลยเนาะปูเนาะ
วิ่งหนึ่ง
คิดว่าสิวิ่งบนหรือวิ่งล่างปู
อ๋อในความฝันนี่ นี่แหละมันสิอยู่บนได้กี่ล่างเนาะ อาตมาเลยว่า ขึ้นทั้งเทิงแท้
ขึ้นเทิง
แม่น
หนึ่งนี่นาสิมาเทิง
บนนะ
มาบน
บน
วิ่งบน
ครับ อืม
ความฝันขึ้นมาตั้งสลาไป
อ๋อ ครับผมวันที่เอาให้มันคักเด้อปูเด้อเอาแขนๆเด้อเอาให้ซาลาเฮาแล้วเด้อ
เอาแกนแกนเอาแกนให้กาวาสลาให้แล้วภายในพรรษานี่ล่ะ
โอ้ยพูดแล้วเนาะปูกระเบื้องใส่ฟ้าใส่หยังเรียบร้อยติดไฟโฮมๆพูดแล้วเนาะ
พ่อให้ เอฟซีเพิ่นซอยเฮาสร้างเฮาเฮ็ดนะ
ครับ เนาะ
ครับครับ
เออเพิ่นสิได้ นั่นอยู่ดอกสิได้โชคได้ชัยอยู่จอมือจอเว้นก็สิมากวนใหม่เด้ปู่
อ่ามันก่อนๆก่อน สิเน้นๆให้เลยเน้นๆให้
ว่าเพื่อนฝันฝันจ้อๆจังซั่นบ่เดี๋ยวนี้ปู่
ฝันจังซั่นแล้วโลดมันบ่ได้ฝันโดนมาได้เลย
ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขมันสิออกตัวเก่า
ครับ
มันสิเป็นตัวเก่า
มันสิเป็นตัวเก่า
เท่านั้น
เท่านั้นแหละ
ว่าแค่ฝันเหียนแต่เหอะ
มันสิฝันยากอย่างคุมื้อบ่ค่อยได้นอนเด้นั่งภาวนาแน่สวดมนต์แน่ก็ดึกดื่นขึ้นเด้คุมื้อนี่มัน้เข้าพรรษาแล้ว
โอ โอ้ตกแรงมานี่ก็ต้องมาเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่จั่งซั่น
บ่ค่อยได้ แม่นครับ บ่ค่อยสิได้นอนฝันยาวปานใดเด้
บ่ใครได้นอนปานใดติ
ครับ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
เอา ก็เฮาก็นอนในสมาธิก็ได้ปู่
เออเป็นจังซั่นล่ะอาศัยตัวนั้นเอา
นอนเออนอนในสมาธิก็นอนก็ก็ดีอยู่ดิ เออลางเที่ยร่างกายเฮาเพลียอะไรก็นอนในสมาธิล่ะโลด อืม เอาเอาบัดนี้ ก็ มีเท่านี้เนาะปู่เนาะความคืบหน้าเนาะปู่เนาะ
มีตัวนี้ล่ะมีตัวนี้ล่ะเอาไว้ เดี๋ยวมัน เด็ดๆก่อนสิสิตัดให้
ครับผม เอา
สิตัดให้ลองลองเอาวิ่งพิจารณามันก่อนมื้อนี้
เอาบัดนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ได้ขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับผมครับ
อ่าเจริญพรครับเจริญพรเจริญพรเอาให้โชคให้หมานทุกคน
ครับเอาบัดนี้สิโชว์ตัวเลขนี่ปู่ลูกเด้อบาดนี้เด้อนิมนต์ลูกเด้อปู่เด้อสิโชว์ตัวเลขให้เพิ่น นี่ เอาโชว์ให้ เอฟ ซี หมู่เฮาก็ได้
เอาเอาของ
หือ เอายกขึ้นนะเออยกขึ้นมันบังกันจะลงต่ำหลายซูมเขาเอา
สี่บ่ บ่บ่เอาว่างไว้นี่ยกยกอันนี้
อืม อืม
ยกกล้องยกกล้องยกกล้อง
อ่ะอันนี้ก็มานี่อันนี้วับนี่ อืม เอา อ่าเลขปู่บุญงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกครับผมตองวดปู่บุญให้มาเจ็ดหนึ่งสาม อ่าเจ็ดหนึ่งแปดนะครับเมื่อนี้มีความคืบหน้าโดยที่แอดได้ฝันเกี่ยวปู่บุญก็เลยมาสัมผัสต่อเนื่องอ่าปรากฏว่าปู่บุญนี่เพิ่นกะ มีความฝันให้คือกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ปู่บุญก็เลยตีความฝันอ่าว่ามีคนมาบอกเนี่ยว่าเลขนั้นน่าจะออกตัวเก่านะครับปู่บุญก็เลยมาสรุปให้เลยว่าอ่ะ มันน่าจะเป็นสองศูนย์หนึ่งบวกสองศูนย์เจ็ด ว่าสั่นเพราะว่าปู่บุญคิดว่าเลขตัวเก้านี่คือศูนย์สามสามศูนย์นี่น่าจะขึ้นลงบ่สั่นปู่บุญพิจารณาวางสั่นนะครับเอาลองใส่วิจารณญาณเบิ้งพี่น้องก็ได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมตั้งทีมงานเท่านำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเน้นย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านผิดถือจะว่ากันครับพ่อพี่น้องครับผมคนชอบแนวทางตัวเลขครับผมอ่ะโชคดีมิใช่สุขูทุกคนมีโชคมีลาภกันสุขูทุกคนครับผมสวัสดีครับ